นี่คือเครื่องแกงของเรา ตำหยาบๆพอนะ นี่ โอเค นี่คือไก่ที่เราเตรียมไว้นะ คั่ว คั่วเลยจ้ะ เพราะว่าไก่มันมีมันของมันอยู่แล้ว โอเค ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้ะ ใส่ลงไป อ่ะ คนเดียวนะพี่น้อง คั่ว คั่วจ้ะ คั่วให้มันหอม ให้มันเข้า คั่วจ้ะ คั่ว นี่ เริ่มหอมแล้ว ขั้นตอนต่อไป ใบมะกรูดจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆ หอมนะจ๊ะ ใบมะกรูด คั่วไปเลย ไม่ต้องกลัวไหม้ เพราะว่าไก่มันมีมันของมันอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า อ่ะ ตามด้วยน้ำล้างครก ตำเครื่องแกงของเราเมื่อกี้นะคะ นี่ คั่ว เดี๋ยวเด้อค่ะ ทั้งเป็นแม่ครัว ทั้งต้องถ่ายคลิปคนเดียวเด้อจ้ะ โอเค ทีนี้รอเดือดจ้า นี่มาดูขั้นตอนสุดท้ายกันเลย นี่ พร้อมใส่ อื้อหือ เดือดพุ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 ดเลยนะครับ พร้อมใส่ผัก นี่ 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 โอ้ย หอม หอมคักจ้ะ หอมคัก แกงหน่อไม้ดองของเรา ทั้งแกง ทั้งถ่าย ทุลักทุเลจ้ะ แต่ก็หอมสุดๆเลย อีตู่ ผักชีลาว สุดยอดเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วหน้าตา แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองแล้วจ้า สูตรข่อยเอง บ่ซ้ำไผเด้อ นี่คือเครื่องแกงของเรา ตำหยาบๆพอนะ นี่ โอเค นี่คือไก่ที่เราเตรียมไว้นะ คั่ว คั่วเลยจ้ะ เพราะว่าไก่มันมีมันของมันอยู่แล้ว โอเค ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้ะ ใส่ลงไป อ่ะ คนเดียวนะพี่น้อง คั่ว คั่วจ้ะ คั่วให้มันหอม ให้มันเข้า คั่วจ้ะ คั่ว นี่ เริ่มหอมแล้ว ขั้นตอนต่อไป ใบมะกรูดจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆ หอมนะจ๊ะ ใบมะกรูด คั่วไปเลย ไม่ต้องกลัวไหม้ เพราะว่าไก่มันมีมันของมันอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า อ่ะ ตามด้วยน้ำล้างครก ตำเครื่องแกงของเราเมื่อกี้นะคะ นี่ คั่ว เดี๋ยวเด้อค่ะ ทั้งเป็นแม่ครัว ทั้งต้องถ่ายคลิปคนเดียวเด้อจ้ะ โอเค ทีนี้รอเดือดจ้า